ทันทีที่คุณกินปลากระป๋องเข้าไป กลไกแห่งชีวิตจะเริ่มทำงานทันที ในกระเพาะอาหาร เนื้อปลาคุณภาพจะถูกย่อยสลาย เพื่อปลดปล่อยสารอาหารล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ภายใน ผ่านผนังลำไส้เล็ก สารอาหารเหล่านี้จะถูกดูดซึม และส่งตรงเข้าสู่ระบบเลือดไปทั่วร่างกาย ดูนั่นสิ ผลึกแคลเซียมขาวมุก และสายโซ่โปรตีนสีฟ้ากำลังมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่สำคัญ แคลเซียมเข้าเติมเต็มมวลกระดูกให้หนาแน่น แข็งแกร่ง และปกป้องโครงสร้างร่างกายของคุณ ในขณะที่โปรตีนเข้าถักทอเส้นใยกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กลับมาทรงพลังอีกครั้ง แม้แต่สมองโอเมก้า 3 ก็ช่วยกระตุ้นให้นิวรอนสื่อสารกันได้อย่างแม่นยำและว่องไว ช่วยสร้างสมดุลให้จุลินทรีย์ในลำไส้ ให้ระบบภายในของคุณทำงานได้อย่างสมดุลแบบ คืนความสดชื่นและพลังงานที่ยั่งยืน ให้คุณพร้อมสำหรับทุกความท้าทายในชีวิต แต่อย่าลืม ปริมาณโซเดียมที่สูงเกินไป อาจทำให้เกิดการระคายเคืองและอักเสบในระบบทางเดินอาหารได้ สำหรับบางคน อาการแพ้หรือระดับเกลือที่มากเกินไป อาจส่งผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ต่อร่างกายได้ เลือกกินอย่างพอเหมาะเพื่อรับคุณประโยชน์สูงสุด สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเลือก